คุณผู้ชมไปติดตามอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจนะคะใน 2 พื้นที่จังหวัดสุโขทัยและก็เพชรบูรณ์ค่ะ ประชาชนในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยและเพชรบูรณ์ร่วมกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์ กิจกรรมที่จัดขึ้นนะคะพร้อมกันทั่วทั้งประเทศตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมา และส่งต่อธงให้กับจังหวัดถัดไปตามเส้นทางทั้งหมด 10 สาย โดยนายสุชาติ ทีฆสุขท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยนำขบวนเดินวิ่งปั่นธงตาสัญลักษณ์จำนวน 72 คันธง เคลื่อนขบวนออกจากศาลากลางจังหวัดสุโขทัยมุ่งหน้าไปที่อำเภอกงไกรลาศอำเภอคีรีมาศท่ามกลางประชาชนที่พร้อมกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองร่วมให้กำลังใจตลอดระยะทางที่ขบวนเคลื่อนผ่าน จุดหมายอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลวังตะแบกอำเภอพานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งเป็นรอยต่อของ2จังหวัด เพื่อส่งมอบธงตราสัญลักษณ์ให้กับนายชาทิพย์ รุจนเสรีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร
ที่วัดพระธาตุผาซ้อนแก้วอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นายกฤษคงเมืองนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เข้ารับธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติต่อจากผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกก่อนเป็นประธานนำขบวนกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติเคลื่อนไปตามทางหลวงหมายเลข 12 ไปยังสี่แยกกกโอเพื่อนำธงตราสัญลักษณ์ไปตั้งในอาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่าพร้อมจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นเองครับ